ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมีรถไถมานำเสนอหนึ่งรายการนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับผมเป็น MU49 นะครับสภาพสวยๆครับ 4902 นะครับตัวนี้เล่มปี 64 นะครับก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ FC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไปซึ่งร้าน KS นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับติดถนนใหญ่เส้น 24 นะครับผมไปมาสะดวกครับ นะครับตรงข้ามไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับแล้วก็เยื้องๆกับเทศบาลตรงนู้นนะครับผมเทศบาลหนองกี่แล้วก็ที่ว่าการอยู่ติดกันเลยนะครับMU 4902ตัวนี้เล่มปี 64 สภาพสวยๆนะครับผม นะครับสวยเดิมทุกจุดนะครับเดี๋ยวมารีวิวไล่เรียงวันนี้รีวิวเดี่ยวเลยนะครับ MU49 นะครับผม ครับ MU 4902นะครับแจ้งไปแล้วว่าเล่มปี 64 นะครับตัวนี้สภาพสวยเดิมทุกจุดครับผม นะครับผมใบมีดเหลือเต็มนะครับสีเดิมทั้งคันครับไม่เคยทำสี นะครับย้ำว่าเดิมๆจะมีเปลี่ยนแปลงแค่ยางหน้านะครับยางคู่หน้า อันนี้เป็นยางใหม่นะครับเพิ่มเติมพอดีเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวานนะครับผมยางหน้าคือดอกเดิมมันก็จะเหลือไม่เต็มเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนเป็นของใหม่ไปเลยนะครับนอกนั้นเดิมทุกจุดครับพวกสลักต่างๆยัง ไม่สึกนะครับผม ล้อหน้าไม่เคยแกะครับพวกซีลต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะนะครับดูสังเกตที่หัวน็อตนะครับ สีสัน เดิมๆฝากระโปรงไม่มีบุบไม่มียุบครับผมนะครับเดิมๆเลยเครื่องไม่เคยแกะ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ ดูจากหัวน็อตได้เลยครับ เบาะเดิมๆแผ่นหลังคาเดิมๆไม่มีแตกครับของเดิมเลย ยางหลังเป็นยางเดิมติดรถครับดอกเต็มดี นะครับกระทะสวยเวทถ่วงล้ออยู่ครบนะครับผมระบบไฟไฟท้ายไฟเลี้ยวสปอตไลท์หลังเป็นของเดิมติดรถมาเลยครับอยู่ครบใช้งานได้ปกติ ท้ายก็เดิมๆแห้งๆครับ นะครับ ไม่มีแกะนะครับ ไม่มีรอยแกะแห้งดีครับผมนะครับ PTO ไม่เคยใช้งานครับตัวลากอยู่ครบนะครับแท่นลากอยู่ครบ นะครับ ยางหลังฝั่งขวาก็ดอกเต็มยางเดิมนะครับเป็นของโอตานินะครับผมขนาด 14.9 28 ครับของ MU49 นะครับยางขนาดเบอร์เดียวกับ M5000 นะครับกระทะพวกล้อนี่ไม่เคยถอดเลยนะครับล้อหลังแต่ล้อหน้าจริงๆก็ไม่เคยถอดแต่ว่า ที่เคยถอดว่าเปลี่ยนยางเมื่อวานก็เลยต้องเป็นรอยถอดล้อเฉยๆนอกนั้นเดิมหมด นะครับ กรองนะครับปั๊มไม่เคยแกะนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก้มดูด้านล่างครับแห้งดีครับไม่มีเยิ้มสักจุดเลยนะครับ ถือว่าสวยมากครับ เรียกว่านางฟ้า MU49 ได้ใช้งานน้อยครับผมแต่ได้ยางคู่หน้าใหม่ไปเลยยางหลังดอกเต็มดี สวยๆเลยครับ MU49 ในตัวนี้เล่มปี64นะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะครับสมบูรณ์แบบครับไม่เคยแกะอะไรสักจุดอย่างที่แจ้งนะครับผมMU49 สวยๆเลยนะครับตัวนี้ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีตัวนี้เลยครับผมนะครับเอาไปไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับน้องๆรถใหม่ป้ายแดงแต่ว่าเรา save เงินไปหลายแสน นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคตรงนี้ ทางร้านก็จะทำเป็นป้ายบอกเวลาลูกค้ามาดูเผื่อจะ ดูก่อนจะได้ไม่ต้องสอบถามกันทุกคันนะครับตัวนี้ MU49 DT 02 DT ปี64จะได้ตัวรถใบดันผันหลังนะครับเลขตัวรถประมาณนี้ครับเลขเครื่องยนต์ราคานะครับตัวนี้เปิดอยู่ 559,000 บาทแจ้งราคาไปเลยนะครับผม สีเดิมสภาพเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะขายทั้งเงินสดเงินผ่อนและก็ธกส.ได้ครับน่าสนใจก็โทรมา 089 283 2911 บริษัทเคแทรกเตอร์จำกัดนะครับผมหนองกี่บุรีรัมย์ครับ นะครับตามรายการตามรายละเอียดเลยนะครับผม สภาพรถนี่ก็คือเดิมจริงๆยกเว้นยางหน้าครับเป็นของใหม่นอกนั้นของเดิมติดรถมาเลย นะครับเล่มปี64นะครับตีเป็นสภาพนางฟ้าไปเลยครับวันนี้สวยๆเดิมๆนะครับนางฟ้า MU4902 ครับ นะครับท่านใดได้ไปไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับรถสภาพนี้นะครับเหมือนได้น้องๆรถใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่ารถยังเดิมทุกจุดนะครับอุปกรณ์ใบดันผานหลังครับราคานี้ผานหลังอยู่นี่เราให้เลือกได้ครับFC ต้องการผานพรวนหรือบุกเบิกก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกหางตัดหญ้าได้หมดครับชอบแบบไหนนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นที่อยากจะเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับไม่ว่าจะเป็นพวก ผานยกล่องขุดมันนะครับเผื่ออยากจะได้ไปเพิ่มเติมมีให้เลือกอีกหลากหลายรายการไม่ว่าจะเป็นโรตารี่อะไรประมาณนั้นนะครับผม MU49 สวยๆเดิมๆนะครับเล่มปี64สภาพน้องๆรถใหม่ครับ นะครับตามที่รายงานเลยครับ FC ท่านใดสนใจนะครับขายสดขายผ่อนธกส.นะครับโทร 0892832911 0892832911 นะครับผม นะครับเคแทรกเตอร์ครับหนองกี่บุรีรัมย์นะครับหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับทางเราก็มีไว้คอยบริการ FC นะครับหลายค่ายหลายยี่ห้อเช่นกันนะครับแล้วก็มีหลากหลายรุ่นด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามได้ นะครับหรือเป็นคันนี้เลยก็ ทักมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเป็นช่องทางไลน์นะครับไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนะครับผมเบอร์นี้เลย หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ที่ FC ดูอยู่นะครับคอมเมนต์มาก็ได้ครับผมนะครับหรือจะสายตรง 0892832911 หรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับชื่อเฟซก็ KS Tractor เช่นกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะฝาก MU49 สวยๆ ไว้หนึ่งรายการนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเดิมๆ ไม่ต้องห่วงครับ ไปพร้อมใช้งาน และทางเรามีบริการแถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับผม สนใจก็โทรสอบถามมา 0892832911 นะครับ ขายทุกเงื่อนไข หรือจะเป็นพวกเคสแลกเปลี่ยนตีเทิร์นก็ได้นะครับ มีรถเก่าอยากจะเทิร์นรุ่นใหม่ขึ้นมาก็ได้หมดนะครับผม ชอบแบบไหนขายทุกเงื่อนไขนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ